สวัสดีครับ ชาวพฤษภ ลัคนาพฤษภราศีพฤษภทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็ยังคงเป็น EP พิเศษอยู่นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่คำพยากรณ์ประจำเดือนนะครับกับผมก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังเล่นๆกันก่อน กับเกณฑ์ที่มันจะเกิดกับความน่าจะเป็นที่มันจะมีเข้ามานะครับ หลังจากที่ดาวพฤหัสเนี่ย ท่านกำลังจะยกย้ายในวันที่ 29 มีนาคมนะครับที่จะถึงนี้ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การรับชมรับฟัง แล้วก็ติดตามด้วยดีเสมอมานะครับ แล้วก็กับผมก็รบกวนฝากช่วยกดไลค์ นะครับ กด Subscribe ติดตามแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับกระผมด้วยนะครับ ก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย เอาก็มาดูกันนะครับกับชาวพฤษภคนธาตุดินกลางธาตุ เนี่ยบ่งบอกว่าเป็นผู้ที่มีความสมดุลในชีวิตค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้ทั้งงานรุกแล้วก็งานรับ ได้ทั้งขารุยแล้วก็ ยังบริหารเก่งอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะสุขุมนุ่มลึก แล้วก็ประณีตพิถีพิถัน มากทีเดียวเลยนะแถมยังมีความละเอียดใส่ใจมากกับงานที่ตัวเอง ทำอยู่หรือสิ่งที่ตัวเองกำลังสนใจอยู่ เนี่ยรักในงานอิสระนะครับ งานที่ต้องใช้จินตนาการเฉพาะทาง อย่างเช่นพวกออกแบบงานดีไซน์งานตกแต่ง หรือว่าพวกงานศิลปะศิลปินพวกนี้ครับ แต่งานที่มันเกี่ยวข้องกับสถาบันทางการเงินชาวพฤษภเองก็ทำได้ดีนะครับ เพราะว่า คนพฤษภเนี่ยถูกกันกับเรื่องของการคิดเงินคิดทองพวกนี้ ไปด้วยกันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ไม่ชอบกับการถูกบีบบังคับหรือว่าถูกควบคุม จึงเหมาะมากที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าออกมาทำงานส่วนตัวนะครับลองเอาไปสังเกตดูตัวเองดีๆนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ชาวพฤษภหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังทำงานประจำอยู่หรืออยู่ในหน่วยงานอยู่ในองค์กรอยู่ก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าไม่นานหรอกครับ พวกคุณก็จะหาทางหรือว่ากระเสือกกระสนออกมาทำของตัวคุณเองจนได้ละครับ หรือไม่ก็พฤษภหลายคนตอนนี้นะครับทำงานสองด้านงานประจำก็ทำงานเสริมก็ยังทำอีก ก็ถือว่าเป็นคนที่รักสงบอยู่พอสมควรนะครับ รักในความสะอาด ไม่ชอบเสียงดังจอแจหรือว่าบ่นพึมพำนะครับ แต่ชอบเสียงดนตรีนะ รักในการแสดงออก ชอบแสงสี ชอบทานอาหารที่มันอร่อยๆ แล้วก็ยังชอบทำอาหารอีกด้วยนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าพ่อครัวแม่ครัวที่จะทำอาหารถูกปากของชาวพฤษภนั้น ค่อนข้างที่จะมีน้อยมากๆนะครับ รักในความสงบ มีพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างที่จะเยอะ หวงของด้วยนะครับ อะไรที่เป็นของของเขา หวงหมด ทั้งที่มีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนะครับ แต่ก็ใช่ว่าไม่รู้จักที่จะแบ่งปันนะครับแต่ส่วนมากก็จะไม่แบ่งมั่วซั่วหรอกจะให้คนที่อยากจะให้เท่านั้น ภายนอกอาจจะดูอ่อนหวานอ่อนไหวนะไม่มีพิษไม่มีภัยแต่เอาจริงๆแล้วนะเจ้ากระทิงตัวเนี้ยเวลามันบ้า มันก็ขวิดแหลกลานเหมือนกันนะครับจะบอกให้ มีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแล้วก็เชื่อมากศรัทธามากกับความคิดของตัวเองเนี่ยนะมีความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปให้ถึงแถมยังมีความอดทนที่สูงซะด้วยนะครับชาวพฤษภ ใจดีรักเด็กรักลูกรักหลานนะครับถ้าเป็นหัวหน้าคนเหล่าบริวารก็จะรักเขามากเพราะว่าเขาจะใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการบริหารผู้คน แล้วก็ยังชอบแอบสะสมของชอบส่วนตัวเป็นงานอดิเรกด้วยนะครับ นี่ก็คือบางส่วนที่หยิบมาเล่าให้ฟังเพื่อที่จะเห็นภาพของชาวพฤษภกันนะครับ แล้วก็สำหรับการยกย้ายของดาวพฤหัสในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคุณกับชาวพฤษภค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว ดาวพฤหัสสำหรับชาวพฤษภนั้นเป็นถึงเจ้าเรือนโชคลาภวาสนาขาขึ้นเลยนะครับ และนอกจากนี้ดาวพฤหัสท่านยังเป็นดาวบุญใหญ่ไปอยู่เรือนไหนก็จะให้การคุ้มครองคุ้มภัยเรือนนั้นแถมยังเกื้อหนุนช่วยเหลือส่งเสริมให้เรือนนั้นโดดเด่นขึ้นอีกเสียด้วยนะครับก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสไปอยู่ราศีมังกรนะครับเรือนสุภาของชาวพฤษภอยู่ร่วมกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพฤหัสกับดาวพระเสาร์เนี่ยท่านไม่ค่อยที่จะถูกกันหรอกครับ ไม่ค่อยจะถูกจริตกันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ดาวคู่ศัตรูที่มันค่อนข้างจะรุนแรงแต่ว่ามันก็ข่มกันไม่ยอมกันอยู่เรื่อยนะครับ ที่เรือนสุภานั้นดาวพฤหัสเป็นเจ้าบ้านมีพละกำลังถึงเกษตราธิบดีส่วนดาวพฤหัสนั้นเป็นผู้มาเยือนนะครับมิใช่เจ้าถิ่นนะกำลังถึงค่อนข้างที่จะตกแล้วก็ถูกดาวพระเสาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะกดข่มอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ลองเอาไปสังเกตดูตัวเองดูนะครับชาวพฤษภ นะที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก่อนที่จะถึงวันที่ 29 มีนา 2564 เนี่ยนะครับ พวกคุณค่อนข้างที่จะมีความอึดอัดอยู่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเรื่องราวรอบๆตัวของพวกคุณนะครับมันมีปัญหากับคนใกล้ตัวพูดกันนะไม่รู้เรื่องอธิบายอะไรไปก็ไม่เข้าใจผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่เขามีอำนาจสูงกว่าก็กดขี่เหมือนกับโดนกลั่นแกล้งผู้ที่เคยให้การช่วยเหลือเขาก็ไม่มีกำลังพอที่จะส่งกำลังช่วยเหลือคุณการงานที่ทำนะครับผลตอบรับผลตอบแทนก็ไม่เป็นไปดังที่ตังหวังตั้งใจเอาไว้ แต่ถึงแม้ว่าจะมีราบผลเข้ามาอยู่บ้างแต่ก็ต้องแลกไปกับการทำงานที่ต้องออกแรงเยอะกว่าเดิมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเจ้านายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ต่างให้คุณเกื้อหนุนส่งเสริมชาวพฤษภดีอยู่นะ แต่ก็มันเสียอยู่ตรงจุกจิกไปหน่อยนี่แหละครับจริตมันไม่ค่อยจะตรงกัน ประกอบกับชาวพฤษภนั้น มองว่าตัวเองน่าจะมีความสามารถมากกว่านี้ น่าจะทำอะไรได้เยอะกว่าการที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ ประกอบกับในหัวเนี่ยมีช้อยตัวเลือกในเรื่องของการของงานเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะผุดไอเดียเด็ดๆเกี่ยวกับการทำรายได้ในแหล่งใหม่ๆโอ้ยดูเหมือนว่า คุณมองช่องทางของการทำเงินใหม่ๆรูปแบบการทำงานใหม่ๆ ออกเปิดกว้างมากเลยทีเดียวนะครับ หลายคนอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายงานหลายคนอยากจะพัฒนาปรับปรุงธุรกิจเดิมที่ตัวเองมีอยู่ให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือว่าต่อยอดให้มันสูงขึ้นไปอีก ก็เอาเป็นว่านะครับเส้นทางทางการงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสั่นไหวอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวมีเหตุการณ์หลายๆอย่างเข้ามาบีบบังคับให้ต้องมีการดำเนินการหรือว่าจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการเกี่ยวกับงานให้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาโอกาสมันก็ นะไม่ค่อยที่จะอำนวยอวยพรให้กับพวกท่านมากนักสักเท่าไรหรอกมันยังคงติดๆขัดๆเปลี่ยนแปลงอะไรมากก็ยังไม่ได้ แต่ว่าพฤษภขณะนี้นะครับหลายคนก็เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการงานบ้างกันแล้วล่ะแต่มันก็ยังเป็นช่วงเริ่มแรกนะครับหรือว่าเป็นช่วงในการทดลองผลลัพธ์มันก็ยังไม่โดดเด่นมากนักเท่าที่ควรนะพฤษภบางท่านงานของตัวเองก็วุ่นวายพออยู่แล้วยังต้องได้เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนอีกต่างหากหรือว่าคนรอบข้างอีกต่างหากโอ้ยเรียกได้ว่าปวดประสาทกันไม่น้อยเลยทีเดียวละครับแต่พอเข้ามาถึงนะวันที่ 29 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป ดาวพฤหัสท่านก็จะยกย้ายออกจากเรือนของดาวพระเสาร์แล้ว แล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนการงานแทน กำลังดาวก็จะฟื้นกลับขึ้นมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันดับแรกเลยนะชาวพฤษภ คุณจะสัมผัสได้ถึงความโล่งอกโล่งใจนะความเครียดความอึดอัดกับสถานการณ์แวดล้อมหรือสิ่งที่คุณเป็นอยู่มันจะลดน้อยถอยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยประเด็นการขัดแย้งความจุกจิกใจกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็จะลดน้อยถอยลงตามไปด้วยนะผลประโยชน์หลายๆอย่างมันลงตัวงานบางอย่างพฤษภก่อนหน้านี้อยากจะทำอยากจะจับละนะมันมีความพยายามที่อยากจะทำมากที่ผ่านมาเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ทำไม่ได้มันไม่ได้เต็มที่อ่ะมันก็มีอุปสรรคติดนั่นติดนี่ไม่ค่อยที่จะสะดวกไม่ค่อยที่จะราบรื่นแต่ว่าหลังจากนี้ไปนะ29 มีนา64เนี่ยเป็นต้นไปโอกาสจะเป็นใจให้กับคุณได้ริเริ่มได้ทำสมดั่งใจอยากนะครับเป็นงานที่ต้องอาศัยจินตนาการและก็ไอเดียอยู่สักนิดนะครับเป็นงานที่ต้องได้ใช้ทักษะความรู้เฉพาะทางของชาวพฤษภเข้าช่วย มีการพลิกแพลงค่อนข้างจะพิเศษอยู่หลายคนทำงานผ่านสื่อออนไลน์หรือว่าโลกโซเชียลนะหลายคนทำงานค้างานขายงานที่ต้องได้ใช้ทักษะในการเจรจาพาทีหลายคนทำงานเกี่ยวกับด้าน งานประกันภัยต่างๆนะครับหรือว่าเป็นตัวแทนงานนายหน้าหรือว่างานเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับหลายคนได้รับไปจับ เอางานเก่าๆที่ตัวเองเคยทำแต่ว่ามันได้พักไปไว้ช่วงหนึ่งนะครับได้หยิบขึ้นมาปัดฝุ่นกันใหม่นะครับพัฒนาต่อยอดขึ้นมาใหม่นะหลายคนเข้าไปร่วมทำด้วยกันกับคนในครอบครัวอาจจะไปร่วมหุ้นกัน และบางท่านที่ยังคงทำงานประจำอยู่พอเลิกงานกลับมาบ้านก็ยังมีงานมาทำต่อที่บ้านต่อนะครับเรียกได้ว่างานในช่วงนี้ชุมมากๆและพอดาวพฤหัสนะครับซึ่งเป็นดาวบุญใหญ่เนี่ยยกย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของการงานนะครับท่านก็จะเข้าไปเกื้อหนุนแล้วก็ส่งเสริมผลักดันให้เกิดสิ่งดีๆที่คุณกำลังจับอยู่ณขณะนี้นะครับให้มันมีความโดดเด่นยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกเอาลองไปสังเกตดูเถอะครับก่อนหน้านี้พฤษภหลายๆท่านทำงานหลายหน้านะงานหลักก็ทำงานรองก็หว่านแหสุ่มไปเรื่อยพอดาวพฤหัสย้ายปุ๊บนะครับโชคเข้าการงานไอ้สิ่งที่คุณจับพลัดจับผลูหรือว่าทีละอันพันละน้อยนั่นแหละครับจู่ๆมันจะ มีอันหนึ่งละนะที่เด่นขึ้นมานะเอาไปสังเกตดูผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็สนับสนุนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะเป็นใจไปด้วยกันไปหมดนะหลายท่านเนี่ยได้ร่วมงานกับคนในบ้านในครอบครัวจะมีความโชคดีเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับช่องห้องหอที่พักที่อาศัยที่ดินอสังหาหรือว่าพวกทรัพย์สินมรดกพวกนี้นะครับดาวราพะไปอยู่ในเรือนของการงานก็จะหมายความว่าจะมีโชคลาภเกิดขึ้นในเรื่องของการของงานอาจจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงเป็นที่นับหน้าถือตาทำการค้าขายก็จะเกิดผลกำไรงอกงามเป็นอย่างดีไอเดียการทำงานเนี่ยกระฉูดนะผู้คนต่างให้การยอมรับใครที่กำลังหางานหรือว่ามองหาอนาคตดีๆอยู่หรือว่าคิดอยากจะยกย้ายอยากจะเปลี่ยนแปลงนะนับจากนี้ไปนะครับก็คือ 29 มีนาคม 2564 เป็นต้นไปเนี่ยจะถือเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากของการของงานโอกาสทางการงานจะถูกเปิดกว้างให้คุณได้เลือกให้คุณได้เห็น จะได้งานดีทำจะได้งานที่ตัวเองนั้นชอบงานที่ตัวเองนั้นถนัดนะครับงานที่ทำแล้วมันมีความมั่นคงเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปอีกยาวไกลจะมีผู้ใหญ่หรือว่าคนที่คุณให้ความเคารพนับถือคอยแนะนำคอยสั่งสอนงานให้นะครับจะมีโชคจากคนแดนไกลนะจะมีผู้รู้จริงคอยช่วยเหลือและสนับสนุนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็มีโอกาสที่จะขยับขยายปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับในบางจุดบางมุมบางส่วนของธุรกิจนะครับหรือว่าจะติดต่ออะไรกับใครนะจะทั้งเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องของการของงานก็ตามล้วนแต่จะได้รับการตอบรับแล้วก็สนับสนุนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีกับพวกคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะเมตตาคนในครอบครัวคนใกล้ตัวนะ รวมไปแม้กระทั่งคู่ครองด้วย ต่างก็จะล้วนให้การสนับสนุนนะครับจะทำธุรกิจหรือว่ากิจการงานใดก็ตามผลกำไรผลตอบแทนมันก็จะมากขึ้นกว่าแต่เก่าก่อนมีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์ชิ้นโตๆเช่นบ้านรถที่ดินนะครับเป็นช่วงจังหวะที่จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดีเลยทีเดียวก็เอาเป็นว่านะครับจะมีโชคเกิดลาภในเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกี่ยวกับงานเข้ามานะครับแม้แต่เราน้องๆหนูๆที่กำลังร่ำเรียนเขียนอ่านอยู่หรือแม้กระทั่งที่กำลังจะสอบแข่งขันนะล้วนแล้วแต่จะเป็นไปในทางที่ดีหมดเลย แต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยนอกจากจะเป็นดาวราพะโชคลาภแล้วท่านยังเป็นดาวมรณะด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าการจะได้อะไรมาเนี่ยในบางครั้งมันอาจจะมีการแลกอยู่สักนิดหนึ่งนะครับพฤษภหลายท่านเนี่ยอาจจะต้องออกจากงานเดิมก่อนแล้วจึงจะได้พบเจอกับงานใหม่ที่มันไฉไลกว่าเดิมนะครับหรืออาจจะต้องเดินทางไกลเพราะเรื่องของการของงานนั้นเป็นปัจจัยโอ้ยเรียกได้ว่าการยกย้ายของดาวพฤหัสในครั้งนี้ชาวพฤษภคุณได้รับพลังงานดีๆอย่างเต็มๆเลยล่ะครับก็ให้ตั้งใจทำงานให้ดีนะครับแรกๆมันอาจจะยังมองไม่เห็นว่ามันจะมีความสำคัญอะไรมากนักหรอกงานที่คุณจับอยู่แต่ทำไปเถอะครับสิ่งละอันพละน้อยที่คุณได้ปั้นที่คุณได้ก่อในวันนี้มันจะกลับจะกลายมาเป็นความมั่นคงและยั่งยืนให้กับคุณในอนาคตในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนครับก็เป็นว่า ต่อจากนี้ไปพฤษภท่านจะไม่โดดเดี่ยวอีกแล้วนะครับเนี่ยหลายท่านเนี่ย มีที่ปรึกษาที่รู้จริงหรือว่าที่รู้ใจเข้ามาช่วยแนะนำให้คำปรึกษาซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อพวกคุณได้มากเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่านะครับทั้งเฮงทั้งปังจริงๆครับ ถ้าตัดในเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆขี้หมูราขี้หมาแห้งอย่างการทะเลาะนะไม่เข้าใจกันไม่ลงรอยกันพูดอะไรก็ไม่เป็นภาษาเดียวกันของคู่ครองหรือว่าของคนใกล้ตัวออกไปบ้างนะในบางช่วงบางเวลาเท่านั้นเองก็จะถือว่าปังกูนิเย่กันเลยทีเดียวกับชาวพฤษภนะครับ ช่วงวันที่ 29 มีนาคม 2564 นะครับไปจนถึง 15 มิถุนายน 2564 จะเป็นช่วงนาทีทองของพวกคุณเลยทีเดียวเกี่ยวกับการเกี่ยวกับงาน อยากจะทำอะไรให้รีบทำซะนะครับช่วงนี้ดวงชะตาท่านหนุนส่งเป็นอย่างดีเลยทีเดียวจะทำอะไรมันก็จะง่ายนะครับ ส่วนช่วงที่อยากจะให้สโลว์ดาวน์หรือว่าผ่อนคลายลงให้มากก็คือช่วงของเดือนตุลาคมนะครับ 2564 ผมไม่ได้บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงไม่ดีนะครับแต่มันจะมีเหตุให้ต้องมีปากเสียงปวดหัวกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะได้มีการถกเถียงกันอีกครั้งหนึ่งแม้กระทั่งกับคู่ครองคนรักก็ด้วยนะครับแต่หลังจากตุลาคมผ่านไปแล้วนะครับสถานการณ์ก็จะหันกลับมาปรับตัวค่อยๆเข้าที่เข้าทางแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อยตามลำดับนะครับเดินหน้าเข้าสู่นะปี 2565 โอ้ยดียาวเลย ยิ่งผ่านเข้าไปถึงนะครับเมษายน 2565 โอ้ยิ่งดีใหญ่นะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยดาวโชคลาภวาสนาเนี่ยจะกลับกลายขึ้นมาเป็นใหญ่ครองตำแหน่งถึงเกษตราธิบดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะจับอะไรมันก็ง่าย จะทำอะไรมันก็คล่อง ทั้งเงินทั้งทองเนืองนองเต็มไปหมดทำอะไรผลกำไรก็ได้ง่ายได้คล่องนะ ก็ขอให้ชาวพฤษภตั้งใจกันให้ดีๆนะครับ พยายามเน้นไปในเรื่องของการของงานเป็นหลักก่อนนะครับ ส่วนเรื่องคู่ครองหรือว่าคนรอบตัวนั้น พวกเล็กๆน้อยๆบางอย่างปล่อยผ่านได้ก็อยากจะให้ปล่อยผ่านนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นผลดีเป็นประโยชน์กับตัวของคุณเองนั่นแหละนะ ให้มองในแง่มุมดีๆเข้าไว้ เพราะถึงยังไงผมก็เห็นเขาเกื้อหนุนคุณดีอยู่นะครับ ก็ขอให้พฤษภนั้นโชคดีนะครับ กับดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ สวัสดีครับ